โอ้ ท้องฟ้าสวยงาม มีลามะด้วย เยี่ยมไปเลย ก็ไม่ได้กลับมา Minecraft นานเหมือนกันนะ โอ้ มีกิฟฟินด้วยเหรอนั่นน่ะ เอ๊ะมันขี่ได้ไหมอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักนะเนี่ย โอเค ชอบกินอะไรอ่ะหนู มาทางนี้สิ โอ้ เก็บก้อนหินได้ด้วย โอ้โอ้ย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  โอ้ นี่มันไม่ใช่ Minecraft นี่ เพราะนี่มันคือ Oh no เริ่มมืดแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ย ตัวอะไรวะนั่นนะ โอ้ my god มีนาข้าวด้วยแฮะ โอ้โอ้โอ้ มันไล่ตามมาแล้วครับ ไฟไล่หลังมาเลย โอ้ my god โอ้โห ลาวา โอ้ ไม่ใช่ต้นไม้เลย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ รอเรียง ว้าย เยอะจังวะ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ หาบ้าน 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 แล้วต้องหาบ้านให้อยู่รอดผ่านคืนแรกไปให้ได้นะฮะ เฮ้ย เอ้ย นี่อาจจะอยู่ได้ก็ได้ เข้าไปดูสิ โอ้ โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ปิดไว้ โอ้ my god เริ่มหนาวแล้วแฮะ เอาไงต่อดีเนี่ย ที่นั่นมันอยู่ไม่ได้แล้วอะ ต้องหาบ้าน ต้องหาบ้าน หาบ้านที่อยู่ได้ โอ้ย หิวน้ำ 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 กินน้ำ โอ้ย น้ำไม่สะอาดอีก โอ้ย แย่ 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 ไปเรื่อยๆ คืนนี้ฉันต้องรอด คืนนี้เราต้องรอด เฮ้ย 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 บ้านคน ใช่ไหมนั่นนะ เฮ้ย รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว ฮ่าฮ่า เท่านี้คุณก็จะสามารถผ่านคืนแรกใน rlcraft ไปได้นะครับ ถ้าคุณหาเตียงนอนนอนได้ คืนนี้รอดแล้วเว้ย จะดืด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 โอ้เริ่มหนาวแล้วเริ่มตัวแข็งแล้ว เราสามารถหนาวตายได้นะเกเอ้ยตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เอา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 จะถึงบ้านแล้วไม่เอาไม่เอาจะตามมา ไม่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 โอ้ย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 เอา ตาย บ้านอยู่ตรงหน้า เยี่ยม ใช่ถ้าเกิดคุณหาเตียงสำหรับ save จุดเกิดไม่ได้คุณก็จะโดนสุ่มเกิดแบบนี้นะครับ เชี่ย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 เอ้ยหอคอย หอคอยเราอาจจะเข้าไปหลบภัยได้นะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไร เฮ้ยมีแคมป์พอดีเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ในกล่องอ๋อมีเนื้อซอมบี้กินไม่ได้นะครับ ไปกันก่อน หาของสิโอ้มีของที่ต้องใช้โอเค แล้วเราก็ น่าจะนอนได้นะตรงนี้ ใช่นอนเลยแล้วกัน หลับฝันดีในคืนนี้เท่านี้เราก็จะ save จุดเกิดได้แล้วครับในเอาครับ ถูกปลุกด้วยการระเบิดของ creeper แหมเป็นการปลุกที่ intense จริงๆ โอเค โอ๊ยติดอะไรเนี่ย เราจะต้องทำอะไรก่อน ไปดูหอคอยสิมีอะไร หอคอยนี้ โอ้เหมือนจะเป็น dungeon นะครับ เราจะไม่เข้าไปยุ่ง จะไม่เข้าไปยุ่ง มันออกมาแล้วอะ ทำไมแดดไม่เผามันวะ เออเผาแล้วเผาแล้วโอ้แต่แมงมุมไม่โดนเผานี่นะ โอ้โอ้แบบนี้แย่แน่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยซอมบี้ขี่ไก่โอ้ยไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมาจากไหนวะเนี่ยไอ้หนูโอ้มันไม่โดนเผาด้วยซอมบี้ขี่ไก่โกงชิบหาย ไม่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 โอ้โหไวด้วยไวซะด้วยไวซะด้วยโอ้โหขี่ไก่มาเลยขี่ไก่มาเลย มังกรโอ้โหมังกรก็มี เอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ยตรงนี้ทำไมโอ้โหไม่มีตรงไหนปลอดภัยเลยทำไมการเริ่มต้นชีวิตมันลำบากแบบนี้เนี่ย โอ้ขอยืมของหน่อยนะ มีอะไรบ้างโอ้มีหลายอย่างมีหลายอย่างโอ้ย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  โอ้ยถอยไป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 ถอยอ๋อ ใน rlcraft นั้นคุณจะไม่สามารถเอามือไปต่อยต้นไม้ได้เพราะนั่นมันไม่สมจริงยังไงล่ะครับคุณจะต้องหาของที่ตกอยู่ตามพื้น เอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก่อน สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนั้นก็คือคุณจะต้องหากรวดนะครับ แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆเพื่อให้มันสุ่ม drop flint ออกมา อ่าฮะได้ flint แล้ว คุณเอา flint ของคุณไปขูดกับหิน กุ๊ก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 คุณจะได้ flint shard แล้วก็เอา flint shard ไปทำมีด หากิ่งไม้ก่อนนะครับ กิ่งไม้สามารถหาได้จากการตีต้นไม้ ได้มีด flint อันแรกของคุณออกมาแล้ว เอาไปตีกับหญ้า คุณจะได้ plant fiber และเอา plant fiber มา craft เป็น plant string คุณจะได้เส้นใยจากพืชออกมา และก็ไป craft เป็นขวานอันแรกของคุณ และหลังจากนั้นคุณก็ไปตัดต้นไม้ ตุ๊ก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 ใช้เวลาสักครู่ เท่านี้ต้นไม้ก็จะล้มนะครับ และนี่แหละคือการเริ่มต้นชีวิตที่ดี หลังจากนั้นคุณก็จะสามารถเล่นแบบได้แบบ Minecraft แล้ว โอ้ใช่แล้ว คุณต้องย่อเพื่อเก็บของด้วยนะครับ นอกเหนือจากความยากและความสมจริงของ modpack นี้นั้น ยังมีการผจญภัยที่น่าตื่นตารอคุณอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านอันสวยงาม มีการสะท้อนของน้ำด้วย Waystone ที่ทำให้คุณสามารถวาร์ปไป Waystone ที่คุณเคยเปิดใช้ไปแล้วได้ หมู่บ้านน้ำแข็งเหรอ เฮ้ย ชาวบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ ในขณะที่คุณเดินอยู่ในป่า และพบกับบ้านที่น่าสงสัย คงต้องเข้าไปดูซะหน่อยแล้วแหละ เสียงอะไร อ๋อ เจ้าเม่น มีเค้กด้วยแฮะ พร้อมต้อนรับอย่างดีแบบนี้ มันคุ้นๆนะ หรือจะเป็นบ้านแม่มด มีเตียงพร้อม ชุดก็ enchant ไว้ด้วย รู้ว่าจะเป็นบ้านแม่มดจริงๆนะ มีอะไรอีกเนี่ย โอ้ มีบันไดลงไปข้างล่างด้วยแฮะ มันหลายชั้นจังเลยอะ เริ่มเวียนหัวแล้วนะเนี่ย เหมือนเราจะมาถึงที่ไหนสักแห่งแล้วนะครับเนี่ย เอ๊ะมีกรงมี เหมือนกลไกอะไรสักอย่าง ชัดเจนเลยว่านี่ต้องเป็นดันเจียนของบ้านแม่มดแน่นอน เราจะไม่ยุ่ง อ๋อพูดถึงเจ้าของบ้านก็มารออยู่พอดีเลย มังกร แน่นอน ขาดไม่ได้มันต้องมีมังกรอยู่แล้ว มังกรหิมะก็มีเช่นกัน แต่ว่าจะหาได้ยากกว่า โอ้คำรามได้เสียงดังมากครับ แล้วก็ยังมีรูปปั้นยักษ์ ซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือจะเป็นต้นไม้ยักษ์ Home Tree จากอวตาร ที่ทำให้คุณสามารถเอาเป็นฐานทัพของคุณได้ หมู่บ้านพิกซี่ โอ้ปะการังเรืองแสง สวยงาม ทะเลทราย ที่มีดันเจียนและพีระมิดรอคุณอยู่ใต้ผืนดินนั้น อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นคอกกิฟฟินนะ เกาะลอยฟ้า ฐานใต้น้ำ โอ้ เอ๊ะ โอเค อ๋อมีของให้ด้วยนะเนี่ย เยี่ยมไปเลย เสียงอะไรอะ เสียงมาจากไหนวะ อ๋อ มันคือเสียงของพวกไซเรนนั่นเอง ผมขอแนะนำนะครับว่าไม่ให้คุณเข้าใกล้ไซเรนพวกนี้ ผมเตือนแล้วนะ และก็ยังมี มิติต่างๆ อีกมากมายที่ให้คุณได้พร้อมไปสำรวจ หาวิธีเข้าเองล่ะ และนี่คืออะไรวะเนี่ย ดันเจียนขนาดยักษ์ ไหนดูซิข้างในมีอะไร โอ้ โอ้ ผมจะไม่ยุ่ง ต้นไม้นี่ดูสวยนะเนี่ย เป็นต้นไม้ใหญ่เลย ถ้าเราเอาเป็นฐานจะเป็นยังไงนะ โอ้ มีนี้ด้วย คลิกสิ โอ้ มีประตูด้วยแฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว มันคือกับดักนั่นเอง ใช่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณสามารถเคลียร์ดันเจียนนี้ได้ คุณก็สามารถเอามาเป็นฐานที่สวยงามของคุณได้เลยนะครับเนี่ย แต่มอนพวกนี้ก็เยอะจริงๆแหละ แล้วแถมมันก็งงด้วยนะเนี่ย ในขณะที่คุณกำลังเดินอยู่ในป่า ที่มีต้นไม้รกทึบ และกำลังเพลิดเพลินใจ คุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เมื่อคุณออกมาจากป่าคุณก็จะพบกับภูเขาสูงชันหลายลูก วางซ้อนกันอยู่ มันเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณจะต้องมีการเทมสัตว์นั่นเอง นี่คือโมล็อก เป็นหนึ่งในมังกรที่มีประโยชน์ เพราะมันสามารถพาให้คุณบินได้ และนั่นก็คือสิ่งต่างๆ ที่คุณสามารถทำได้ใน rlcraft แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะมันยังมีอีกหลายอย่าง ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วอะไรบ้างล่ะที่คุณไม่สามารถทำได้ใน rlcraft คำตอบก็คือ ไม่มี คุณทำทุกอย่างได้ใน rlcraft ฟังมาเท่านี้แล้ว มันก็เป็นบทที่น่าสนใจดูเหมือนกันนะ ว่าไงเจ้าแม่หมี พร้อมจะไปผจญภัยหรือยังล่ะ หึไม่พร้อมเหรอ แต่ฉันพร้อมแล้วนะ ถ้างั้นฉันขอออกเดินทางไปก่อนแล้วกัน สู่ rlcraft ผจญภัยรอคุณอยู่ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ่ะ กูไม่ไปละ